ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เรือนรักเก่าตอนที่หนึ่ง และเมื่อจะเด็ดเฝ้าวอนแต่ละแม่นั้น สังเกตกิริยาก็รู้ว่าค่อยอ่อนลง เจ้าหนุ่มก็ขยื่นเข้าไปกระทั่งชิดนาง หากว่าประหยัดกิริยาอยู่ก็มิได้ก้ำเกินให้ถูกตัวแล้วว่า ข้าพเจ้านี้ถือเอาความซื่อเป็นทุน และก็ได้ชี้แจงให้แต่ละแม่เล็งเห็นความซื่อแห่งตัวมาช้านาน ข้าพเจ้ากล้ายกตัวว่าซื่อโดยหาความกระดากปากมิได้ ก็เพราะรู้ว่าน้องท่านเป็นพยานในข้อนี้อยู่แล้ว ข้าพเจ้านั่งอยู่ด้วยท่านกำหนดแต่ต้นกระทั่งบัดนี้ ล่วงเข้ามาครึ่งคืน แม้นเป็นวันดั่งเมื่อก่อน ที่กุสุมาแม่อยู่จะใช่มุมต่างดั่งนี้นั้นหาไม่ ร่างน้องท่านก็จะแนบอยู่กับอกข้าพเจ้าเป็นแน่แท้ รำลึกถึงความข้อนี้บัดนี้ วิญญาณเดิมกลับคืนมาสิงตัว ความปรารถนาที่จะได้กอดน้องท่านเป็นที่สุดแล้ว แต่จะทำเอาตามอารมณ์ตัวเล่าก็จนใจ ว่ากล่าวเป็นคำมั่นจะถูกต้อง ก็กลัวหากเห็นว่ากลับคำเสียข้าพเจ้าเฝ้าเทิดน้องท่านถึงเพียงนี้ แต่กุสุมาเหลือความอาลัยข้าพเจ้าน้อย แทนที่จะได้คิดถึงข้อนี้จึงกลับเลือนไป วิสัยปุถุชนเป็นเสียดังนี้ บุคคลใดทำความดีนานไปดอก จึงจะมีคนเห็นใจ พิเคราะห์กันอย่าให้ถึงที่ลึกเลย เอาแต่เพียงเผินๆ เช่นข้าพเจ้ากับสอพิญญา มหาอุปราชหงสาวดี ก็มิใช่จะรักกุสุมาท่านได้เสมอจะเด็ด หากแต่สอพิญญาสันทัดในเชิงชาย มิได้คิดไกลไปถึงข้อที่ว่า ในใจน้องท่านนั้นจะเป็นประการใด เมื่อเข้าใกล้อยู่ในที่ลับตาลำพังแล้ว สอพิญญารักกุสุมาก็รุกไขว่คว้ากระชั้นเอา มาดว่าจะมีใครตำหนิสอพิญญาชั่ว แต่ผลอันอยู่ที่สุดนั้นกุสุมาท่าน ก็ต้องตกเป็นของสอพิญญาตามประเพณี ส่วนเจ้าเจเด็ดนี่สิ จะกระทำถูกตัวแต่น้อยก็ฉุกคิดอยู่ว่านางจะไม่พึงพอใจ อดออมปรารถนาไว้ในอกดังนี้ ผลสุดท้ายก็ปรากฏแก่ตัวข้าพเจ้า ก็ได้เพียงสัมผัสน้องเราแต่โดยความกระหายอยู่ในใจ กุสุมาท่านเป็นคนมากอยู่ด้วยความคิดทั้งปวง กลใดจึงไม่ระลึกถึงความข้อนี้บ้าง ที่นี้เป็นที่สงัดเหมือนว่าข้าพเจ้าเป็นเจ้าของที่อยู่แล้ว แม้นข้าพเจ้ายืมเอาใจสอพิญญามาสวมตัว ปล้ำปลุกรัดรึงเอาโดยกำลัง กุสุมาท่านหรือจะไปพ้นมือ แต่นี่เจ้าจะเด็ดหวังว่า จะไม่ปลุกปล้ำแม่ให้อ่อนใจตาม บัดนี้ล่วงครึ่งคืน และความที่ตัวหวังเห็นจะเป็นหมันเสีย สอพิญญาที่น้องท่านไม่รักแรงแล้วน้องท่านก็จำยอมตัว ส่วนข้าพเจ้า คนที่แต่ละแม่รักหนักอยู่สู้วอนโดยดีกลับไม่อ่อนใจตาม น้องท่านเป็นคนสรรเสริญความดี นี่จะเกณฑ์ให้ข้าพเจ้าสิ้นใจตายเสีย เพราะเป็นเชิงรักหรือ กุสุมาแม่อภัยเถิด ข้าพเจ้าจะขอช้อนคางให้เงยหน้าขึ้นสักหน่อย และกล่าวเชิญน้องท่าน มองคนที่เคยเรียกอยู่เต็มปากว่าพี่เสียให้เต็มตา ท่านมองข้าพเจ้าเต็มหน้ากรณีแล้ว ความเอ็นดูจะไม่เกิดขึ้นบ้างหรือ ว่าเพราะรักน้องท่านเป็นที่สุดกว่าสิ่งอื่นดอก หนทางแค่แปรมาถึงหงสาวดี ยังสู้เดินไพร หรือว่ารักน้อยยังไม่แน่นอนเหมือนคำ ก็จะสิ้นมานะตามเสียแต่เพียงหงสาวดีแล้ว ไหนเลยจะสู้มาทำการเผามอตมะเสียกึ่งเมือง ข้าพเจ้าตามนางมาเพราะรักแล้ว บัดนี้ได้เข้าชิดกันแค่นี้ รักนั้นกลับเป็นกำแพงกั้น มิให้กระทำเอาให้สมใจ ข้าพเจ้ายืนม้ามิได้สวมเกราะอยู่กลางศึก ก็ยังไม่นึกกลัวเหมือนว่าจะล่วงเกินกุสุมา โดยแม่ไม่ยอมใจตาม น้องเอ๋ย ข้าพเจ้าอ้าแขนคอยท่านอยู่แล้ว กุสุมาแม่เหมือนพลัดเรือนเดิมไปนาน บัดนี้น้องท่านกลับมายืนอยู่ในหนทางจะสู่ที่เก่าแล้ว ใจแม่มาอิดเอื้อนรีรออยู่ หรือว่าเรือนแขนจะเด็ดแปลกไปที่ตรงใด เบื้องนั้นแต่ละแม่สดับคำวอนใจรักเดิมก็มากอยู่แล้วมิหนำซ้ำ ยิ่งจะเด็ดกรอกคำหวานล้อมโดยรอบทางกรณี ก็เหมือนถ่านไม้ซากต้องลูกไฟกระเด็น มาดว่าจะเป็นประกายเพลิงลูกละเล็กละน้อย แต่เชื้อเก่าที่เผาผลาญไว้ยังมีรอย ถึงใจหนึ่งใครจะรักษาตัวไว้ให้ชอบแก่ประเพณี แต่อีกใจหนึ่งอันมากรักมากอะไร ยังถูกพัดให้ฮึกโหมกระพือแรงก็ยังหนักกว่า แต่ละแม่ยั้งใจไปไม่รอดแล้ว ก็ทอดตัวลงสู่แขนคนผู้เป็นขุนวังแห่งพระราชบิดามาแต่เดิม ทั้งสองกร ก็รัดเอาคอเจ้าหนุ่มไว้ ส่วนใจนั้นระรัวเหมือนว่าจะมืดหน้า อุปมาดังพรานเบ็ดที่ใจอ่อนวัดคันเบ็ดอันทอดลงสู่สายน้ำนั้นขึ้นมา แล้วเห็นมัดฉาติดปลายจะงอยเบ็ด ใจหนึ่งยินดีว่าได้ปลาสมมโนรส ส่วนอีกใจหนึ่งไหวหวั่นเพราะเกรงกรรมที่ตัวประกอบขึ้นนั้นเป็นข้อปาณาติบาต แต่ละแม่วุ่นวายอยู่ในใจเปิดปากพูดสิ่งใดไม่ออก ได้แต่กอดเอาเจเด็ดไว้แน่นและหลั่งน้ำตาประดัง ฝ่ายเจ้าหนุ่มปิติในดวงกมลนักก็ช้อนร่างแต่ละแม่ใส่ตักระลึกถึงความที่ตัวติดตามนางดังว่าเอาชีวิตแลกความทุกข์ยากแต่หนหลังมาลวงอารมณ์ให้ใจหวังไปชั่วครู่ จึงกอดแต่ละแม่แน่นไว้ ระลึกถึงเหตุการณ์ที่เป็นมา อดน้ำตาไม่ได้ เจ้าเจเด็ดก็พลอยเกิดน้ำตาอยู่คลอตาแล้วว่า นายทัพตองอูไม่อายผีสางใดว่าใจอ่อนแล้ว เพราะว่าความที่กุสุมาดวงใจแห่งเรา ได้คืนมาอยู่ในอ้อมกอดนี้ เหมือนว่าข้าพเจ้าสู้กรรม หมกไหมอยู่ในนรกนานช้า แต่พอได้ผุดยังผุดที่ดีเกินโลกมนุษย์ ดังว่าได้เหยียบชั้นสวรรค์โสรสกรณีเล่า สุดรู้ที่จะออมมิให้ตื่นใจ แลเจเด็ดก็สูดสุคันธรสแห่งพวงแก้มนางเบียนซ้ายแล้วซ้ำขวาอีกเล่าหลายตลบแล้วยังมิสมกับที่กระหายใจเลย แต่ละแม่สัมผัสน้ำมือที่ร้างรักไปนานกลับมาต้องซ้ำอีก มาดว่ามิใช่สาวสิเป็นคนเคยชายแต่รอยมือจะเด็ดอันนางนิยมอยู่ก็ซาบซ่านปิติใจเสียยิ่งกว่าโสพิญญา ความสนิทเสน่หาอันมีแก่ชายผู้นี้สถานใด บัดนี้ความรู้สึกเดิมก็คืนมาสิ้น ความที่เคยละห้อยน้อยใจ ที่ถูกโสพิญญาลักลอบพามาแต่แปรนั้น บัดนี้ดังว่าน้ำค้างต้องแดดกล้าแล้วไม่เหลือให้เห็นรอย ความที่กริ่งเกรงคนทั้งปวงจะตำหนิว่าคบชายสองอันวิตกมาแต่แรกเล่า น้ำรักก็ล้างความเกรงข้อนี้ไปเสียจากใจสิ้น หน้าจะเด็ดที่แนบอยู่กับหน้านาง พินิจเห็นซูบคล้ำ มิได้สดใสดังเมื่ออยู่สำนักเมืองแปรกระนั้น แต่ละแม่ระลึกถึงความที่จะเด็ดไม่กลัวยาก ติดตามมาเพราะภักดีดังนี้ก็สงสารหนัก แต่ละแม่กอดเอาเจ้านายทัพตองอูไว้แน่นแล้วว่า ข้าพเจ้าได้ตระหนักน้ำใจเจเด็ดท่าน เห็นชัดว่าตายแล้วเกิดอีกสักสิบชาติ ก็สุดรู้ที่จะแทนให้ครบคุณ ข้าพเจ้าเห็นลักษณะรักซึ่งท่านมีต่อตัวแล้ว อาดูลใจยิ่งนัก โดยว่าตัวเองราคาไม่สมควร ข้าพเจ้าใคร่จะได้ตายสบัดนี้ จะได้เกิดเป็นสตรีบริสุทธิ์ทันสนองท่านด้วยความบริสุทธิ์แห่งตัว ข้าพเจ้าพิเคราะห์ท่านและตัวเองณบัดนี้แล้วก็อดสู จะแลดูใครเห็นทีจะดูให้เต็มหน้าไม่ได้แล้ว คุณประจำกายพี่ท่านเหมือนเพชรแท้ กุสุมาเหมือนพลอยหุง เรียงเม็ดเข้าคู่แล้ว รังแต่จะชักพาให้คนภายนอกอุปทานเกิดว่าเพชรน้ำมัว ข้าพเจ้าไม่ขอร่วมรักท่านให้เป็นที่ประจักษ์ตาแก่คนทั้งปวง พี่ท่านทำการทั้งสิ้นเอิกกระเริกอยู่ คนทั้งหลายรู้แล้วขึ้นชื่อว่าข้าพเจ้าเป็นบริจาริกาแห่งท่าน จะเหมือนแกล้งให้ท่านสักซาม จะเด็ดเอ่ยซึ่งใจเราทั้งสองข้างตรงต่อกันสถานใด สถานนั้นเทพยดาฟ้าดินย่อมแจ้งอยู่ ฉะนั้นหากท่านจะรักก็แสดงน้ำใจนั้นแก่ข้าพเจ้าเป็นการลับข้างภายในเถิด อย่าให้คนทั้งปวงล่วงรู้ จะขึ้นชื่อว่า แม่ทัพตองอูหลงเลี้ยงหญิงอันมีราคี จะเด็ดฟังแต่ละแม่เจรจาโดยซื่อกระนั้นก็ยิ่งกินใจจึงว่า กลใดน้องเรามาทุกข์ให้เกินทาง ข้าพเจ้านี้ไม่เคยกลัวสิ่งใดอันเป็นความจริง น้องท่านเป็นของชายหนึ่งมาก่อน ข้อนี้ก็จริงอยู่ แต่ความที่ข้าพเจ้ารักน้องท่านนั้น ไม่ใช่ความจริงมาแต่เก่าก่อนหรือไร ข้าพเจ้าเอาชีวิตแลกน้องท่านมาแล้ว กุสุมาท่านเหมือนส่วนหนึ่งในตัวข้าพเจ้า จะให้ซ่อนเร้นปิดงำ ก็เหมือนละอายตัวของตัวเอง ข่าวเจ้าจะเด็ดรักเมียสอพิญญา มาดว่าจะลือกันให้ทั่วลุ่มแม่อิรวดี ข้าพเจ้าก็ไม่เห็นจะอับอายใคร ข้าพเจ้าวิตกแต่สอพิญญาตามมาชิง ขณะที่ข้าพเจ้ากรายทวนด้วยมือขวา มือซ้ายกอดน้องท่านมั่นอยู่นั้น ผีว่าแทงทวนต้องสอพิญญา น้องท่านเห็นเลือดมหาอุปราชหงสาวดีแล้วรักเดิมไม่สิ้นจะร้องให้ข้าพเจ้ายั้งมือ แต่ละแม่ฟังเจเด็จว่ากระนั้นจึงว่า พี่ท่านวานอย่าพูดข้อนี้ให้เป็นคำสะเทือนใจ เจ้าหนุ่มรู้ตัวว่าพูดไม่บังควร จะเป็นเหตุให้แต่ละแม่สะเทือนอย่างว่า ก็แซงกอดจูบลูบโลมเอาโดยกลสวาท เบื้องนั้นยามสงัดแล้ว น้ำค้างกระเซ็นเย็นเยือกกว่าคืนต้น จะเด็ดได้ต้องเนื้อแต่ละแม่เป็นที่อ่อนละมุนมือ ในใจก็วุ่นอยู่ตรงว่าจะขอเชยชมแต่ละแม่ให้สมอารมณ์ตัวที่หมายมั่นไว้แต่เดิมที ก็ปลดเปลื้องเครื่องคาดกอบด้วยอาถรรพ์พระเวทวิทยาคุณอันอุดมออกเสียจากตัว วางไว้ในที่สูงกันมิให้กระทบกระทั่ง จะเป็นเหตุเสื่อมคุณ ครั้นปลดเปลื้องเครื่องคุณพระทั้งปวงออกจากกายแล้ว เจ้านายทัพเมืองตองอูก็ค่อยกอดสะพักแต่ละแม่แต่เบามือ แล้วปลอบประโลมเอาโดยคำหวานว่า สิ่งใดข้าพเจ้าปฏิบัติต่อน้องท่าน มาดว่าสิ่งนั้นจะพึงก่อให้เกิดตะขิดตะขวงใจ เช่นว่าถอยความสุภาพในเหตุธรรมดาลงบ้างแล้ว กุสุมาแม่จงปลงเสียว่าเป็นกลประเวณี นับวันแต่จากน้องท่านมาร่วมปี ยามนอนเหมือนตามไฟไว้ในอก ใจก็ตื่นระลึกถึงน้องท่านตลอดทุกยาม กุสุมาเอ่ยกองทุกข์ในใจสิ้นลงบัดนี้แล้ว ก็แหละจะเด็ดนั้นเป็นที่รักแห่งใจน้องท่านยิ่งกว่าคนทั้งปวง แล้วบัดนี้ข้าพเจ้าจะเด็ด จะขอให้น้องท่านรับข้าพเจ้าไว้ เป็นคนรักยิ่งกว่าสิ่งทั้งปวงโดยกิริยา กุสุมาแม่อย่าได้ถือเป็นข้ออดสู หรือถือสาว่าข้าพเจ้าล่วงเกินเลย ถ้ำน้อยขณะนี้ มาดว่าจะไม่สมแก่เรือนสำหรับจะร่วมเป็นเรือนหอในวันดีก็จริงแล้วแต่ข้าพเจ้า ก็เป็นใหญ่เหมือนเจ้าถ้ำอยู่ไม่มีสิ่งใดน้อยหน้าแล้วกุสุมาแม่จงผ่อนใจตาม แลเจ้าหนุ่มค่อยโลมนางโดยชั้นเชิงที่เป็นชาย ครั้นเห็นแต่ละแม่ผลักไสยังจะขัดขืนอยู่ เจ้าหนุ่มก็ถามโดยที่ประหลาดใจว่า น้องท่านยังหวงตัวชนี้ คำที่ว่าข้าพเจ้าเป็นเลิศ ในบรรดาสิ่งที่ท่านรักนั้นมิใช่ตกไปฟังไม่ขึ้นหรือ แต่ละแม่จึงว่าข้าพเจ้าแจ้งใจท่านสิ้นแล้ว ก็เห็นอยู่ว่าพี่ท่านมากรักดอกจึงจะกระทำให้สมรักแก่กุสุมา แต่ทว่าการสิ่งนี้เป็นสิ่งบั้นท้ายปลายสุดในเชิงพิศวาสแล้วจะไม่ให้นึกอางขนางใจเสียบ้างนั้นย่อมนึกไปไม่ได้ หนึ่งนั้น สถานที่นี้ท่านเห็นหรือว่าเป็นที่สมควร เห็นแต่เงื้อมเขาที่หินชะโงกออกมานั้นใบบานทวารบัง ก็ยังไม่ได้มี พี่ท่านทำดังนี้ เหมือนรู้ว่าจะรัก แต่ส่วนการจะถนอมให้รักนั้นพอเหมาะพอควรอย่างไร พี่ท่านยังไม่ได้รู้ นางปรเตียงและเชงสอบูมาด้วยข้าพเจ้า พี่ท่านขับออกไปข้างนอก เด็กคู่นั้นหรือ จะสงบใจอย่าให้ใฝ่ด้วยการที่ท่านเข้ามา จะเด็ดเอ่ย อันการที่ท่านเตรียมอุบายจะลักตัวข้าพเจ้ามานี้ ข้าพเจ้าย่อมแจ้งอยู่แต่เดิมแล้ว แม้นไม่รักเพียงบอกสอพิญญาคำหนึ่งว่าท่านตามมาถึงเมาะตะมะ ท่านหรือจะทำการสำเร็จแต่หากข้าพเจ้างำความนั้นเสีย จึงเหมือนเอออวยเป็นใจด้วย ความจริงข้อนี้ไม่ประจักษ์แก่ตาพี่ท่านหรือ วันคืนไม่ใช่จะสิ้นแต่วันนี้ ทั้งข้าพเจ้าจะหนีมือรอดหรือในดงแดน ข้าพเจ้าก็แสนรักสุดรักท่านอยู่ ไม่คิดหนีไปจากมือท่านแล้ว จงอดใจให้ถึงวันที่เหมาะแลที่ควรเถิด จะเด็ดฟังคำตาละแม่ก็หาไม่ได้ รัดรึงเอาหนักขึ้นแล้วว่าแม้นข้าพเจ้ารักน้องท่าน น้อยกว่าที่รักอยู่ปัจจุบันนี้สักสิบเท่าแล้ว ลางทีจะยอมฟังคำ แต่ละแม่ก็เพียรบิดพลิ้วไว้ต่อสังเกตกิริยาเห็นว่าเจ้าหนุ่มไม่ยอมฟังคำเป็นแน่ ก็กลับกอดเอาโดยกิริยาดีแล้วว่าพี่ท่านอย่าเพิ่งแสดงอาการว่าจะข่มข้าพเจ้าด้วยแรงดังนี้เลย ข้าพเจ้านี้ไม่อาจขัดขืน จะยอมพร้อมใจด้วยพี่ท่านแล้ว แต่จะขอผัดเจรจาความสำคัญอีกข้อหนึ่งก่อน ทั้งนี้ท่านเสมอเจ้าถ้ำ จะปรารมใยกับข้าพเจ้าจะหนีไปพ้นมือ จะเด็ดเห็นนางคลายทีที่ขืนขัดกลับกอดตัวไว้กระนั้นก็ยั้งอยู่แล้วว่า อกข้าพเจ้าบัดนี้ร้อนเป็นไฟสูงอยู่แล้ว น้องเรามีสิ่งใดพูดก็เร่งว่าออกมาเสีย หรือหากว่าความนั้นไม่สำคัญจนกระทั่งว่าใหญ่หลวงเหลือประมาณ ก็ไว้พูดกันต่อสว่างแล้วเถิด แต่ละแม่ก็ว่าความข้อนี้เป็นข้อสำคัญ จะละไว้พูดต่อสว่างคงมิได้ และก่อนจะกล่าวความข้อนี้ ข้าพเจ้าจะถามท่านสักอย่างหนึ่ง ว่าพี่ท่านรักกุสุมานั้นโดยสถานใด หนึ่งว่ารักเป็นเมียคู่ชีวิต ทำนุบำรุงให้ตั้งอยู่ในฐานะอันควรแก่ศักดิ์ผู้เคียงพี่ท่านหรือว่าจะเด็ดท่านรักกุสุมาโดยความใคร่ ประสงค์เพียงให้ลูกความปรารถนา ดังว่าข้าพเจ้าเป็นบริจาริกาบำเรอท่านผู้หนึ่ง อันความรักสองในนี้ พี่ท่านมีต่อข้าพเจ้าโดยในอย่างใด จะเด็ดก็ว่าความข้อนี้ไม่น่าที่น้องเราจะพึงถามอีก แม้นข้าพเจ้าถือว่ากุสุมาแม่เป็นสตรีบำรุงตัวแล้ว ใหญ่จะเอาชีวิตเข้าทุ่มทิ้งชิงนางมา เปรียบท่านเทียบด้วยหัวใจดอก ภูเขาและทะเลกั้นจึงไม่สิ้นความพยายาม สิ่งใดได้มาโดยยากก็จะถนอมสิ่งนั้นให้มากเท่ากับความยากที่กว่าตัวจะได้มา น้องท่านอย่าเก็บความข้อนี้มาคิดวิตกเสียว่า ยอมตัวแล้วข้าพเจ้าจะคืนคำเลย แต่ละแม่จึงว่า ข้าพเจ้าครุ่นคิดอยู่ว่า แม้นได้เป็นภรรยาพี่ท่านสักครั้งคราวหนึ่ง ให้สมที่เคยรักแล้ว ยามตายข้าพเจ้าก็หลับตาลงด้วยความสุข สิ่งนี้เป็นสิ่งน่าอายหากปรากฏขึ้นแก่ตัว จึงบอกพี่ท่านตามจริง ความจะได้เป็นเมียท่านนั้น ข้าพเจ้าประสงค์ยิ่งนัก กระนั้นจะวิตกหรือถึงเหตุที่ว่าได้ท่านเป็นสามีแล้วท่านจะเลือนเสีย แต่จะเด็ดท่านวานอย่าว่าข้าพเจ้ายกตัวประการหนึ่ง หรือหาว่าข้าพเจ้ารักท่านน้อยมิสิ้นอาลัยสอพิญญาอีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้ามีความจะแจ้งสู่ท่านเป็นการสำคัญ ข้าพเจ้าตระหนักแล้วซึ่งท่านจะเลี้ยงกุสุมาเสมอดวงใจนั้น เป็นคำจากน้ำใจจริง ก็แหละหญิงหนึ่งซึ่งท่านรักนางนั้น กระทั่งว่าตีราคาเสมอดวงใจตัวแล้ว พี่ท่านปรารถนาหรือจะกระทำนางนั้นตามอารมณ์ตัว ดังได้กล่าวแล้วว่าข้าพเจ้าสิ้นทางจะดิ้นรนให้พ้นมือท่าน หรือว่ามีทางจะดิ้นรนได้ หากเป็นเวลาอื่นแล้วก็ไม่ขอดิ้นพ้นไปจากการสัมผัสของเจเด็ด คนที่ข้าพเจ้าสุดรักเลย แต่ในเวลานี้ ใจข้าพเจ้าไม่สะอาดพอจะเป็นภรรยาเสมอชีพท่าน ฟังเพียงแค่นี้แล้วพี่ท่านอย่าเพิ่งกินใจก่อน